สวัสดีครับ ผม Yai Muangsuphan เป็นครูมวยอยู่ที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ วันนี้ผมจะมาหัดมวยเบื้องต้นตั้งแต่ยืนหนึ่งต่อยหนึ่งสอง ยืนชกหมัดหนึ่งสอง โดยที่เรายืนชกหมัดหนึ่งสองโดยที่เรายังไม่ต้องพลิกเหลี่ยมตัว ยังไม่ต้องตะแคงตัว ยังไม่ต้องยืนมวย ยืนตรงๆนี้ให้มั่นคงก่อน แล้วเราตั้งแขนขึ้น แล้วก็ต่อยหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองต่อยไปเรื่อย ต่อยอย่างนี้สลัดมือจนเราชำนาญ พอเราชำนาญหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองชำนาญเสร็จปั๊บ แล้วเราก็มากำหมัด กำหมัดแล้วต่อยหนึ่งสองพลิกเหลี่ยมหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองเราต่อยแบบนี้จนเราชำนาญทำไปเรื่อยๆจนเรามีความชำนาญเสร็จปั๊บอันดับแรกเริ่มแรกเรายืนขาให้ตรงแบบเรา ยืนเคารพธงชาติเลย ยืนเนี่ยนี่แล้วก็ตั้งแขนขึ้นมา เราสลัดแขนหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองต่อยให้ตรงพอเราต่อยตรงปั๊บแล้วเราก็มากำหมัดต่อยหนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 แล้วเราก็มาจดมวยยืนอย่างนี้ยังไม่ต้องรีบพลิกเหลี่ยม เราทำอย่างนี้ให้เป็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพลิกเหลี่ยมทีหลัง ครับขอบคุณครับ